คงไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้านเรา ไม่มีดินแดนใด
พี่ครับคนหนึ่งครับ ขอบคุณครับ เลย เรื่องที่สนามบอลกูขอโทษนะเว้ย
ช่างเถอะ
ส่วนเรื่องลิสากู
ลิสาเขาเลือกมึงแล้วอ่ะ กูว่ามึงไปเถอะ
ขอบใจนะเว้ย
โอ๊ยตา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 ย ฮัลโหลค่ะพ่อ เดี๋ยวโทรกลับนะคะกำลังจะขึ้นชิงช้าค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ซัมเมอร์ เราขอไปแทนได้ปะ
เออโอเคโอเคฉันไม่ได้อยากเป็นส่วนเกินอยู่แล้วอะ
ขอบใจมากนะ
เออเออ
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เราไม่ได้จะคุยกับเธอ
เรานึกว่าเธอกลัวความสูงซะอีก
ก็กลัวนะแต่ว่า เรื่องที่เราจะคุยกับเธอมันสำคัญกว่า โอ้ยมันสูงเหมือนกันนะเนี่ย
สูงดิ ก็ประมาณสัก หกสิบเมตรมั้ง
คือ ไอ้เรื่องเมื่อคืนก่อนที่เราพูดไม่ดีกับเธอ เราอยากจะจะหมุนอีกนานไหมเนี่ย
ก็อีกสองสามรอบแหละ สักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
อ้าวนี่แอนนา ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ฟังเพลงเหรอ
ซัน คือ เรามีบางอย่างต้องบอกเธออะ
ดีบอกมาเลยฉันเนี่ยพร้อมทำตามคำแนะนำของเธอทุกอย่าง
คือ
เราอยากจะบอกเธอว่า เราเชื่อใจเธอนะ แล้วเราก็ รู้เลยว่าเธอไม่ได้โกหก ถ้าอย่างนั้น เราจะลองมา คบ กัน เราว่าเราไปคุยในข้างล่างดีกว่านะ
ไม่ได้ ถ้าจะคุยก็ต้องคุยบนเนี้ย จับมือเราไว้ จะได้ไม่กลัว เขาบอกว่าวิธีกำจัดความกลัวที่ดีที่สุด ก็คือเราต้องทำให้ตัวเองลืมสิ่งที่ตัวเองกลัวให้ได้
ยังไง
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้
เอาเป็นว่าเรารู้แล้วว่าเธอจะพูดอะไร
ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหวจากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ยังกลัวอยู่ไหม
เมื่อได้มีบางคนข้างกาย
ไม่เราก็ได้
เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
เออ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เหมือนจะได้ผลเลยอ่ะ เหมือนเขาจะหึงเลยเนี่ย <laughs> ขอบใจมากนะแอนนา อ๋อ เออฉันซื้อนี่ให้เธอด้วยนะ
อ๋อขอบใจนะ
ซัมเมอร์
ฉันเห็นนะ
ฉันก็เห็นนะ
เห็นอะไร
เห็นว่าเธอหึงไง
ตลกแล้วใครก็หึง
โอ้ยแค่นี้ไม่ต้องอายหรอกแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะมันแค่จูบกันเฉยๆวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็จูบกันแบบไม่มีความหมายแบบนี้แหละ
ใครถามใครสนใจ
ก็เธอไง นี่เนี่ย
นี่ ถ่ายรูปฉันทำไมเนี่ย
ก็เป็นหลักฐานว่าเธอหึงฉันไงดูดิเนี่ยหน้าคนหึงเป็นอย่างนี้แหละ
บ้าสัน บอกว่าไม่ถ่าย
อ่ะมุมนี้มุมนี้ นิดหน่อย
ไม่
ทำเมอ
ไม่ พอแล้วหยุดถ่าย
โอ้โหกำลังสวยเลยตรงนี้มี เห็นตึกด้วยเห็นตึกด้วย
ซันไม่เอา
เอาหน่อยนะซัมเมอร์ตอนนี้ฉันกำลังฝึกถ่ายรูปตอนกลางคืนอยู่นะเพราะว่าฉันอยู่ชมรมภาพถ่ายนะ โชว์เอ้าซัมเมอร์ ข้างหลังเลยซัมเมอร์
กี่โมงแล้วอะ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วเราบอกพ่อเรากลับบ้านไม่เกินเที่ยงคืนอะ
อืม เสียดายนะ ถ้าเธออยู่บ้านข้างๆเราจะอยู่ด้วยกันนานกว่านี้หน่อย
เราไม่มีทางย้ายกลับไปอยู่กับแม่หรอก
เราน่าจะหาเวลาอยู่ด้วยกันนานกว่านี้นะ ไปเที่ยวด้วยกันสองคนนี่
ก็วันเสาร์นี้ไง
โอเค
ตื่นเต้นจัง นี่จะเป็นเดทแรกของเราเลยนะ เรากลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวก่อนดิ
เออเรฉันจะมา เออตายแล้วขอโทษจ้ะโอ๊ย ถ้าเป็นผู้ปกครองนี่ จะไปกลัวทำไมหรอ เออ <coughs> ริสาจ๊ะ คือคุณพ่อคุณพ่อหนูโทรมาหา
ค่ะ ลิสากำลังจะกลับแล้วค่ะ
จ้ะดีแล้ว เอ่อถ้าเกิดว่าถึงบ้านแล้วก็ ไลน์มาบอกเรเขาก็ได้นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ ผมไปส่งลิสาดีกว่านะครับ
ขอบคุณครับ แล้วคุณก็เดินเข้าไปหน้าตาเฉยเลยเหรอพิมพ์
ก็พิมพ์ว่าพิมพ์เคาะประตูแล้วอะแต่ว่ามันไม่ทันแล้วนี่เราควรจะทำยังไงอะควรจะให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่า คุยกับเขาว่ายังไงสอนเขายังไง
ให้คำแนะนำเรย์เหรอ
อ่า
เรื่องเซ็กส์เนี่ยนะ
ก็ใช่สิ
โอ้โหพิมพ์นี่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเรย์มาจากไหน ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขาหรอกแล้ววัยรุ่นสมัยนี้นะผมว่า ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุอ่ะ
แต่จะปล่อยไปแบบนี้เลยเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าท้องไส้ขึ้นมาจะว่ายังไงล่ะ
นี่เอาแบบว่าโลกไม่สวยนะวัยรุ่นสมัยนี้เขามีอะไรกันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว
แต่มาริสาเขาก็เป็นเหมือนลูกหลานแล้วนะ
ก็ลูกหลานเราก็ไม่ได้ต่างจากลูกหลานของคนทั่วไปหรอก
แล้วเราจะทำยังไงอะทีว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะ
คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเข้าใจเขาแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ควรจะต้องทำ
อืมเราควรจะแนะนำอ่ะ
ป้ารถครับเดี๋ยวข้าวเช้าผม คุณพิมพ์ครับ คือเรื่องเมื่อคืน ผมขอโทษนะครับ
เอออย่างว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคือ เออ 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 ทำอะไรเนี่ยต้องระวังตัวหน่อยนะเรื่องแบบนี้ไม่อย่างนั้นผู้หญิงอ่ะจะเสียหาย
เร รู้ใช่ไหมว่าถุงยางอนามัยเอาไว้ทำอะไร
รู้ครับ
แล้วรู้ใช่ไหมว่าถุงยางอนามัยอ่ะซื้อที่ไหน
รู้ครับ
อืมถ้างั้นก็ไม่มีอะไรต้องเตือนแล้วนะใช้ซะ
ครับ
กูจะต้องไปพูดอะไรมันตรงแบบนั้นล่ะมันเกินไปไปพูดกับเขาอย่างนั้นได้ไง
ไอ้เดี๋ยวนี้มันต้องบอกกันตรงๆเลยมันห้ามไม่ได้แต่มันป้องกันได้
บ้าเหรอ มันพูดไม่ได้เรื่อง
ป้องกันอะไรครับ
โอ้ เอออืม
เฮ้ยนี่มีเรื่องที่ผมไม่รู้ปะเนี่ยฮะ
คือว่า นี่ซัน แม่เขาอยากคุยด้วยพ่อไปทำงานก่อนนะ
แม่ครับป้องกันอะไรใครทำอะไรใคร ได้ยินแว่วๆฮะ
อ๋อแม่ก็ต้องมาทำงานเหมือนกัน
อ้าว อ้าวโอ้แม่ ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ นี่ก็แสดงว่าแม่ฉันไปเจอแกกับมณิสาตอนกำลังแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันเงี้ย
พอเลยพอเลยฉันกับลิสายังไม่ทำอะไรอย่างว่าเลยเว้ย
ใช่เหรอ
เออ ฉันกับลิสาเพิ่งคบกันนะเว้ยและอีกอย่างหนึ่งก็ เรายังไม่เคยไปเที่ยวไหนกันแบบสองต่อสองเลย กินข้าวดูหนังก็ยังไม่เคย ฉันไม่อยากข้ามขั้นว่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าแกอยากมีประสบการณ์ครั้งแรก perfect สุดๆบ้างเถอะใช่
ไปเรียนไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่า แกเคยแล้ว
เคยอะไร
เซ็กไง เฮ้ยเฮ้ยมานี่เลย ฉันว่าแล้วนั่นไงนั่นไงแบบแกนี่ต้องไม่ใช่ครั้งแรกเป็นไงวะเซ็กครั้งแรกมันรู้สึกไงวะ ดีป่ะ หนุกป่ะ เออน่าเล่ามือหน้าเลยเพื่อนกันน่านี่ฉันเคยไปอ่านในเน็ตนะเว้ยเขาบอกว่าการที่มีเซ็กครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้สึกแบบตื่นเต้นตัวนี่เก่งไปหมดเลยจริงวะมันเป็นอย่างนั้นปะ
นี่แกเคยรู้ความจริงแล้วนอกเหนือจากอินเทอร์เน็ตปะวะฮะ ไปเรียนไหม
เฮ้ยก็หลอกกันเล่าอยู่นี่ไง เฮ้ยเลกลับมาเล่าก่อนเล
อุ้ยพี่สาเล่ามาเลยเร็วๆมี something กันหรือยังอะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรซะหน่อย
เอ้าทำไมอะเลเขามีปัญหาอะไรหรอ
ไม่ใช่ ก็ฉันว่าเรายังไม่พร้อมน่ะ
ที่แกกลัวเจ็บอีกแล้วเหรอ
บ้านี่หยุดพูดเลยได้แล้ว
โอ้โหอะไรอ่ะนะเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ฉันอยากให้เราสองคนอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มด้วยเดทวันเสาร์เนี้ย
เดท กินข้าวดูหนัง โรแมนติกตรงไหนเนี่ยมัน normal ไปป่ะ
อืมนี่ก็แสดงว่ามาริสาไม่ใช่แฟนแกคนแรกใช่ปะวะ
อืมก็ใช่แหละเพราะแต่ก่อนฉันไม่เคยมีแฟนแบบจริงจังเลยเว้ยมีก็แค่ กิ๊กสาวแถวบ้าน
อืม
คุยอะไรกันอะ
เออ
เปล่า
อ๋อคือไอเลมันกำลังคุยเรื่องจะไปเดทเธอวันเสาร์อะแผนมันนี่อย่างนี้เลย ซัมเมอร์ เดี๋ยวเราเดินไปส่งนะ
ฉันเดินเองได้
อ๋องั้นดีเลยงั้นเธอเดินไปส่งเรานะ
ได้ข่าวว่าห้องเดียวกันป่ะ
อืม เจอกันนะเว้ย
มีวางแผนด้วยเหรอ ตื่นเต้นจัง
นี่คุณจะนอกใจฉันกับงานไปหาภรรยาของคุณจริงๆเหรอคะ ตอนเรียนจบมหาวิทยาลัย คุณก็นอกใจฉันไปแต่งงานกับคุณพิมพ์ทีนึงแล้วนะ <laughs> ฉันพูดเล่น แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้พิเศษอะไรอะครับเผอิญว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันเท่านั้นเอง
แต่คุณคงลืมไปแล้วนะคะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดเจรจาไกล่เกลี่ยกับพี่ชัยกรุ๊ป อนาคตของ Oasis แห่งเดียวของกรุงเทพอะขึ้นอยู่กับนัดพรุ่งนี้เลยนะคะ เอ่อแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันกับทีมทำงานเองก็ได้ถ้าคุณไม่ว่าง
เดี๋ยวครับ ยังไงงานก็ต้องมาก่อน
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าสำหรับคุณงานต้องมาก่อน งั้นก็ วางของก่อนนะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้มันสำคัญมากนะ ลองดูดีกว่า งั้นเย็นนี้เรา meeting กันนะคะ
ครับ
นะคะ เนี่ยฉันว่าต้องตรงนี้เลยค่ะไหนคุณลองลงมาอีกนิดนึง
Scroll down นะครับอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ โอ้ยตายแล้วน่าสนใจมาก
ภาพนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ อันนั้นแหละค่ะ